นี่มืนงัรได้มาจากใครเนี่ยน่าจะคุณพลคุณกรอบรวมกันนะคะฉันไม่ได้ถามฉันพูดกับตัวเองสรู้จริง ได้ยินเสียงอะไรป่ะได้ยินครับนะพลอยใช่เสียงผีหรือเปล่าคะบอนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับบอลไม่เคยเจอผีอ่ะจะตกใจนะไม่ปูกัดูเมงอาดำเกิงอ่ะรักภรรยาของเขามากตอนนี้ภรรยาของอาเสีย อาดมเกิงรับไม่ได้เลยกอศพร้องไห้ทั้งวันอาดมเกิงเก็บศพภรรยาไว้ตั้งสองปีไม่ยอมเผาเลยนะครับฮะอาเฝ้าศพไปตลอดอ่ะจนญาติต้องแอบย่องเอาศพไปเผาแล้วพออารู้เข้าน่ะอาก็โกรธมากแทบจะฆ่ายากคนนั้นให้ได้เลยโยญาติคนนั้นเป็นใครอ่ะแม่บอลนี่แหละครับอ้แต่ยังดีนะที่ตอนนั้นพ่อกับแม่บอลช่วยเคี้ยก่อดให้อาดาเกิงเข้าใจ บอลก,ก็เลยรออตายมาได้โอ๊ยนา่ากลัวตอนที่เดินออกมารับเราอ่ะเห็นอิทถือมีดออกมาด้วยอะอเขาไปทําอะไรมาก็ไม่รู้ต่ว่าไปนะลูกน้องของดําเกิงเนี่ยเขาก็บอกว่าดําเกิงอยอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง,ลงแล้วเ้ยเกิดวันไหนอารมณ์ขึ้นขึ้นมาพวกเราคงจะโอ้ยไม่เอาอ่ะเราไปนอนที่อื่นกันเถอะทนเอาหน่อยน,ยนะลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อก็มารับแล้วพวกเราจะได้ไปทะเลกัน จะหนอดไปได้ยังไงอะหน้าตาว่าน้ากลัวแล้วอะยังทำท่าหน้ากลัวยิ่งขวาอีกอะแต่จริงๆแล้วอาดำเกย์เขาไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรหรอกนะครับแล้วไอ้เรื่องฆ่าแมวเราเอามาให้เรากินหรอบอลน,น่นเคยกินครับเฮ้ยพู้บรากินแมว <c oughs> แต่ตอนนั้น,น่ะบอลไม่แน่ใจว่าเป็นแมวจริงๆหรือเป็นเนื้อของป้าแมวคนใช้ที่โดนไล่ออกไปห,ห,หน้ากลัวใจเลยอะพวงว่าถ้าอยู่ดีๆเขาเปิดประตูพูดเข้ามา ได้ยินพวกเราน่ามีทางกันแบบนี้มีหวังตายเรียบแน่ๆเลยค่ะงั้นเดี๋ยวอมดูต้นทางให้ครับดีดีได้ยังไม่อยากตายอ่ะได้ยังไม่อยากตายเราหนีไปกันเถอะถ้าเราหนีไปแล้วเขาตามกลับมาได้มีหวังตายหมดแน่ๆเลยค่ะเอางี้ไหมพอเขาเปิดประตูเข้ามาเราแล้งทันหนอนกันจะบ้าเหรอ ทำยังกงหนีหมีมาหลับกันอยู่นี่เองผมไม่เอาเยอะนะครับแล้วเอาแค่ไหนครับ เอานิดเดียวครับนิดแค่ไหนครับอเดี๋ยวผมตักเองก็ได้ครับเฮ้ยทำอะไรอยู่นะพลอยไม่รับสายสักทีพ่อพี่ดาวหายไปไหนอะ่ะไม่เห็นตั้งแต่เช้าแล้วจริงๆอะ่ะหายไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะจริงด้วยเมื่อคืนพวกเราก็มัวแต่กลัวกันจนลืมยัยดาวไปเลยหรือว่าพี่ดาวไปนอนกับพี่บอลทั้งคืนจริงๆ แต่เมื่อคืนบอลก็บอกว่าไม่เจอดาวนะเออแล้วพี่บอลหายไปไหนอ่ะไม่เห็นลงมากินข้าวเช้าเลยทานข้าวก่อนไหมครับเดี๋ยวกับข้าวจะเย็นหมดแล้วพี่บอลล่ะครับไม่ต้องห่วงบอลล่ะครับ บอลเขาคงไปเดินเล่นอยู่สวนหลังบ้านนะครับเพราะว่าเขามาที่นี่ทีไรเนี่ยเขาก็ชอบไปเดินเล่นในสวนทุกครั้งครับสงสัยพี่บอลอาจจะไปเดินเล่นกับน้องแดก็ได้ั้งคะเดินเล่นบ้านเลยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะงั้นเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับอ,อ๊ดเอ็ด ครับของหวานมีอะไรบ้างบีน้ำตาลทรายกับน้ำตาลเปี๊บครับแล้วตัวทิมกรอบจะได้เตรียมล่ะอ๋อผมลองไปบีบดูมันไม่กรอบก็เลยเททิ้งไปแล้วครับอโง่ชัดทิมกรอบนะ ถ้าไม่กรอบอ่ะเอาไปทอดมันจะได้กรอบทอดเหรอ,อ,อยังเหลืออยู่ส่วนหนึ่งครับทั้งกันเดี๋ยวผมรีบไปทอดแล้วเดี๋ยวจะรีบมาเสิร์ฟครับทอดด้วน้ำมันหมูนะครับไปหม้อเบอร์นี้ก็มีด้วยเนะาะคอ,อกินอะไไม่ลง ทาเนเสร็จแล้วได้กินของหวานต่อนะครับหายไปไหนได้ยินชัดแล้วค่ะคือวังออกใหญ่โตขนาดนี้คนงานที่นี่มีกี่คนคะจริงๆแล้วก่อนอันนี้นมันมีอีกห้าคนครับ <S <S แต่ว่ามาลาออกไปแล้วทำไมถึงลาออกคะ <S <S อ เพราะมันทําผิดกฎที่นี่ครับแล้วผมเชื่อและเกินว่าจะไม่มีใครได้เห็นหน้าพวกมันอีกเอ่อทําไมไม่ได้เห็นหน้าล่ะคะพวกมันไม่กลิดหน้ามานันผมบอกปักมันต้เป็น <c oughs> <c oughs> เป็นมุก,กครับมุกตลกไหมฮะตลกเลยมุกเลยมุกจริงแล้วเนี่ย